สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้ทำงานชั่วโมงครับตีป่าครับพี่น้อง ตีป่างานชิวๆครับ ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องทำงานใกล้บ้านครับ ประมาณสามชั่วโมงนะ เจ้าของขอสามชั่วโมงครับ เดี๋ยวจัดให้ครับผม อันนี้ต้นอะไรเนาะนี่ เจ้าของของบแค่สามชั่วโมงครับ ก็ ระยะเวลาในการทำแล้วก็พื้นที่ก็น่าจะประจวบเหมาะกับเวลาสามชั่วโมงพอดีเลยพี่น้องนะครับ อยู่กับทีมงานดุกดุยดินด่วนครับ ช่วงนี้ งานแมคโครจะเยอะกว่างานหกล้อนะ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนครับ หกล้อจอดกันระนาวเลยพี่น้อง หกล้อจอดก่อนเด้อรอก่อนรอก่อนจ้า เดี๋ยวงานดินเข้าค่อยว่ากันนะจ๊ะ งานตีป่าพี่น้อง ตีป่าเคลียริ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นงานขุดสระงาน ชั่วโมงงานทำรายวันงานเหมานะครับทีมงานดุกดุยดินด่วนยินดีให้บริการเลยนะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าอะไรนะครับ ถ้ามีงานก็ ลองติดต่อกันเข้ามาได้ครับ เราก็จะไปประเมินหน้างานหรือว่าดูหน้างาน ว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าทำได้ก็จัดให้ครับผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยพี่น้อง ตีป่านี่กลัวอย่างเดียวเลย กลัวต่อกับผึ้งกับแตนอะไรอย่างนี้นะครับ กลัวสัตว์ปีกอย่างเดียวเลยพี่น้อง ถ้ารถไม่มีกระจกไม่มีแอร์นะ แนะนำเลยนะว่าถ้าตีป่านี่โอ้ต้องระวังนะพี่น้องนะครับ อย่าไปหาทำแบบ ง่ายๆเด้อเวลาตีป่ามาบางที เราอาจจะ ไม่เจอต่อที่มีรังอยู่กับต้นไม้นะครับ ทุกวันนี้ ตัวต่อนี่พัฒนาไปไกลครับ อยู่ใต้ดินเป็นโพรงก็มีครับ ต่อโพรงต่อดินอะไรอย่างงี้ที่เขาเรียกกันนะครับนะน่ากลัวครับ พลาดมาหนีไม่ทันหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับ พวกต่อพวกอะไรเนี่ยอันตรายครับ พลาดมาไม่คุ้มครับ รถเรามีกระจกนี่ เวลา เจอต่อเจอผึ้งเจออะไรนี่ยังกันได้นะครับ ถ้าไม่มีพี่น้องลองนึกสภาพดูครับ ประสบการณ์มีเยอะครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรเลยพี่น้อง หน้างานนั้นจะสอนคุณเองครับ